อะไรลูกเราสู้เขาไม่ได้หรอกลูก
มารักแม่หนู
ให้เขาไปเถอะลูกให้เขาไปเถอะลูก
หนูไม่ยอมให้ใครอ่ะ
ให้เขาไปเถอะลูก
มันรักของพ่อ มันรักของท่านแม่
สู้เขาไม่ได้หรอก
หนูไม่ยอมให้ใครขึ้นมารักแม่หนูนะ
ให้เขาไปเถอะลูก
หนูไม่ยอม ไม่ยอมให้ใครหรอก
ดีมาก
ไอ้พวกคนใจร้ายทำเด็กไม่มีทางสู้ ทำได้แต่ผู้หญิง
อย่าไปด่าเขาลูกอย่าไปด่าเขา
ไอ้พวกหมาจึงเกิดชิงหมาเกิด มึงอยากขึ้นนะ กูไม่ให้มึงขึ้น
อย่าลูกปล่อยเขาเถอะลูกปล่อยเขา
มึงอย่านะ น้องไปด้วย
สง่างามเสียเหลือเกิน
เอาอุ้ย โอ้โห
อย่า
เฮ้ย
เสด็จพี่ ทำไมไม่มีใครจับมันเนี่ย
มึงกล้าทำน้องกูเหรอถอยเลย จับมาเลย
พี่ยังไง
นี่อย่าทำอะไรนะ
มึงดูหลังกูมากูวะ
เป็นยังไงบ้างพี่
โอ้ย
ไม่เป็นไรเมื่อกี้พี่เผลอไปหน่อยขึ้นอีกทีท่าน้องเจ้าต้องเป็นกษัตริย์ขึ้นรัตนบัลลังก์หลวงพี่จะคอยปกป้องภัยให้รับรองว่าคราวนี้ไม่มีใครทำอันตรายเจ้าได้
แน่นะเสด็จพี่
เอาเกียรติเป็นประกัน
จริงนะ
จริงสิ
รับรอง
แกขึ้นไม่ได้หรอก แกเป็นคนไม่มีศักดิ์ศรี แกไม่มีวันขึ้นมารับพ่อหนูหรอก ปล่อยหนู ปล่อย ปล่อยได้ไอ้
เฮ้ยจับมันเลย
อย่านะ
เฮ้ย
ปล่อย
โอ้ย
โอ้ เสด็จพี่
เฮ้ย มึงทำน้องกูเหรอจับมันลุกขึ้นมา
ไอ้เวน
อย่าทำเด็กนะอย่าทำเด็ก
ทำน้องกูใช่ไหมฮะ
โอ้
เฮ้ย
ไปแล้ว
อย่าการมันดิ
นอน
จำไว้นะมึง
เด็กตัวแค่นี้
เฮ้ย
ส่งเยอะแยะ
กูบอกให้มึงจับมัน
ครับ ครับ
จับมันไว้ต้องเอาให้เข็ดคนนี้
เอาให้เข็ด
โอ้ย
อ้าว
เฮ้ย มึงจับกูทำไมเนี่ย
ให้ไม่ยังอะ
ปะโถอีนั่นมันสโต จับมันไว้
เด็กพี่
ปล่อยหนูด้วยครับอย่าทำหนู
รีเทิร์นอีกทีเดียว
อีกหนหนึ่งนะเสด็จพี่
อีกทีเดียวเท่านั้น
อย่าอยู่เฉยๆ
อย่าให้มีหนสามนะเสด็จพี่
รับรองว่าไม่มี
จริงนะ
จริงสิ
มึงอย่าขึ้นนะ
จะดิ้นทำไมเนี่ย
กูไม่ยอมมึงขึ้นหรอก มันหลังพ่อหนู
ยังไงมันก็ขึ้นได้
ไงก็ไม่มีสิทธิ์ขึ้ ไป
ไม่ปล่อย
ปะโทไอ้เด็กเวรมึง
โอ้ย โอ้ย เสด็จพี่
ถึงกระหม่อม
มา เข้ามากันแล้วกันโอ้โห โอ้โห
โอ้
อะไรยันไหมคะ
โอ้ ย
ทุกกระหม่อม
เป็นบาดทะยักไว้เนี่ย
กูอยากจะฆ่าไอ้เด็กคนนี้ทิ้งซะนะ
ก็ฆ่าเลยสิพุทธเจ้าค่ะ
ท่านวายุศิล นึกว่าปล่อยลูกนกลูกกาตาดำๆเถอะ
โอ้ยขา
อยู่ดีพิการแท้ๆ
ฉันไม่หนมบัวบานไม่มีทางสู้ท่านแล้ว
กูจะบ้าไหมเนี่ย
โปรดไว้ชีวิตเด็กน้อยทั้งสามคนนี้ด้วย
ขอเถอะนะ
เอา ในเมื่อมึงขอได้กูก็ให้มึงได้ ถือซะว่าวันนี้ เป็นวันดี ที่น้องกูได้เถลิงราชเป็นกษัตริย์องค์ใหม่
ทูลหัว
กูจะไว้ชีวิตไอ้เด็กน้อยคนนี้แต่มึงจำเอาไว้ด้วยว่า สืบต่อไปในภายภาคหน้า
ทูลกระหม่อม
ถ้าไอ้เด็กพวกนี้เติบใหญ่ขึ้นมา
ทูลกระหม่อม ทูลกระหม่อม
หากมันรู้เรื่องนี้ว่ากูเป็นคนฆ่าพ่อแม่มันตาย หัวแรกที่กูจะตัด คือหัวมึง
ขอพระทัยเจ้าค่ะ
ไปหมดนะ
ไปลุกเร็วๆ
ขอเดชะเสด็จพี่
ทำไมเหรอมหินทราช
ทำไมเสด็จพี่ถึงไม่ฆ่าพวกมัน
ขอเดชะ
<laughs>
โบราณนะเขาว่าไว้ ปล่อยเสือเข้าป่าปล่อยจระเข้ลงน้ำ วันหนึ่งในภายภาคหน้า ทุกอันนั้นมันจะมาถึงตัวเสด็จพี่นะพุทธเจ้าค่ะ
ใช่
น้องทั้งสองของพี่ใจเย็นๆที่พี่ปล่อยมันไปเพราะมีแผนการ
การอะไร
แผนการ
พี่จะล่าอาณานิคมทุกหัวมุมเมือง แต่จะไม่ใช้ชื่อของพี่วายุสิน พี่จะใช้ชื่อไอเด็กถอยไออารยัน เป็นผู้ที่ล่าหัวมุมเมืองอื่นต่อไป พวกมึงคิดดู ให้อีก10 ปีข้างหน้าลูกหลานของมันเติบใหญ่ขึ้นมา คิดจะล้างแค้นมันจะมาฆ่ากูวายุสินหรือฆ่าไอเด็กอารยัน <laughs>
เสด็จพี่ฉลาดมาก
พวกแกที่นั่งดูวิดีโอของโรสวิดีโอจำไว้ให้ดี ถ้าฉันฆ่าพวกพระเอกตายหมด แล้วพวกฉันตัวโกงเนี่ยเป็นจอมเจ้า เหลือแต่โกงอยู่คนเดียว พวกแกจะรักใคร ไปเว้ย
องค์จอมพง องค์กษัตริย์ ครองบัลลังก์ เป็นที่ตั้ง รักชาย ของไพรฟ้า อันทวยราช ทั้งบริพารอันทวยราชบริพาร ของผ่านฟ้า ก็ก้าวหน้า การงาน สำราญใจ องค์จอมวัง นรังสาร พระเป็นมิ่งฝัน ของชาติ ประชาราช ยกย่อง พระเป็นลมโพทองสูงส่ง พระที่ขันติ วิริยะ ทรงมุมนะ สร้าง มัน ชอบสังสรรค์ แต่ไม่ถือสัก พระไม่ยอมขาดหลัก ลืมลง ไม่ยอมตกเป็นทาสจิตซ้ำ แฝงไว้ด้วยความทรนง มีความสุขกันเถอะ กำลังนี้นะเราห่วงราชบุตรห่วงราชธิดาของเรา ซึ่งไปร่ำเรียนศิลปะการป้องกันตัวและลักษณะการปกครอง เราเหมือนไม้ใกล้ฝั่งแล้ว สักวันหนึ่งมันก็ต้องผุพังตามกาลเวลา แต่เมืองของเราต้องการอยู่แบบสันติไม่อยากรุกรานบ้านเมืองใครและก็ไม่ต้องการให้ใครมาข่มเหงรังแกเพราะฉะนั้นเราถือว่าปกครองแบบเป็นธรรม เรามีความสุขแบบมีพระคุณไม่ใช่ว่ามีความทุกข์ปกครองประชาราษฎร์แบบพระเดชเพราะฉะนั้น
อ้า
มันมีความสุขใจคนละอย่าง
ว เฮ้ ได้โปรดพระเจ้าค่ะเวลานี้องค์จอมกษัตริย์อารยันยกทัพมาติดเมืองแล้วพระเจ้าค่ะ อ้าว
เอยตกพระทัยเอยเมื่อมีศึก เอย นั้นยกมา เอยอยากเห็นหน้าว่าเป็นใคร เอยใครดูที
อารยันน้ำกู เอ่ยกระทู้แจ้งปลาใส จงยกเมืองให้กูเสียเถิด แล้วจะไม่เกิดความตาย
เราจอมกษัตริย์ลัดกล้าว จอมกษัตริย์จอมกล้าว ขอบอกข่าว ซึ่งคำไข ไม่เคยรุกรานบ้านเมืองท่าน เหตุใดกัน ฆ่ากันทำไม
กูอยากเป็นเจ้า โลกา ประกาศศักดาเหนือชาย แล้วย่างเดินเดินเข้าไปหา แล้วย่างเดินเดินเข้าไปหา กูลองท้าเฮ้ยกูท้าทายกูก็ไก่เคยชนคนเคยชก ให้มาลองสักยกดูก็เป็นไร นี่หรือสุราษฎร์มาลัยกูล มันไม่สิ้นสูญเขี้ยวเล็บลาย
พูดดีไม่ฟังคำ เทพบุตรผิวดำพอเพทาย ถึงแม้จะแก่ก็ไม่กลัวใคร งา เงย
มาเลยพุทธเจ้าค่ะ
มาได้ร้อง
ระวังพระองค์นะพระยะค่ะ
ให้มันรู้จักแสนยานุภาพของพระเจ้ากษัตริย์อารยัน
เฮ้ย โอ้ย
มามัน
ตามไปไว้
เฮ้ย
เอาหัวมันมาให้กูให้ได้
โอรสราช ฟ้าชาย เหมือนเดือนที่ชายเชิดชัน ประดุจราชันแช่มช้อย เหมือนเดือนที่ลอยเต็มดวง
น้ำใจสอนราชบุตร มาเรียนเพลงยุทธศึกษา ทุกวันคอยมันค้นฟ้า มิให้บิดา เป็นห่วง
ไม่เคยจะริ่ง เรื่องรัก มายึดหลัก การเรียน ไม่หยุดพัก ภาคเพียร เวลาเรียน เลยลวง เฝ้าฝึกปรือ ฝีมือตน ให้เหนือ กว่าคน ทั้งปวง
ตอนนี้ฝึกวิชาเรียบร้อยแล้วเมื่อไหร่จะกลับเมืองสักทีเนี่ย
เราก็มีความดีใจนะที่ได้พระโอรสมาเป็นพระสหายของพวกเราเนี่ย
ใช่
กลับเมืองอย่าลืมเกล้าหม่อมฉันไปเป็นทหารด้วยนะพะยะค่ะ
น้องพี่
พระเจ้าค่ะ
ด้วยบัดเดี๋ยวนี้ เราทั้งสี่พี่น้อง มาร่ำเรียนวิชาลักษณะการปกครอง บัดเดี๋ยวนี้มันก็สำเร็จแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้ว เสด็จพี่อยากชวนน้องทั้งสองนี้ ไปขึ้นเฝ้าเสด็จพี่จอมศรีพร้อมๆกัน ดีไหมน้อง
ดีเหมือนกันพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
โอ้โหแสดงว่าเรา
กลับเมือง
ได้เข้าเมืองแล้วใช่ไหม
เข้าเมืองแล้ว
สบายแล้วกูได้เที่ยวในวังกับเขาสักที
หล่อๆทั้งนั้นเลย
ความเอ่ยความรู้เพราะครูท่านเมตตา
เดี๋ยวค่อยดูนะกูจะไปเที่ยวห้างให้ระเบิดเลย
โยกเว้ย
เรียนอะไรก็ไม่สู้เท่าเรียนรู้วิชา
ชักชวนพี่ชาย อย่าท้าใหญ่ ไปเถิดนา จะไปหา พี่รัก ที่ผูกสมัคร ในอุรา
ไม่ได้ร้องโยกเขาไว้ลูก
กูน่าจะร้องซะก่อนนะเนี่ย
ได้เลย
มีวิชาเหมือนมีทรัพย์ใครเขาก็นับถือนะ ผมตั้งใจไม่ท้อถอยจะตามรอยพระ บิดา
ไปเถอะน้อง
เชิญบงทั้งสามเสด็จเพียงอ่ะ
เชิญน้องไปพร้อมเสด็จพี่นะ
ภายในนิเวศเขตวัด เป็นที่ ฝึกหัดเสาะหา เราเชี่ยวชาญ ในด้านวิชา ต้องหา เวลารีบเร่ง ชีวิตที่ดี มีอดีต เกิดอยู่ในกฤษดา กุศลหนุน บุญนำพา ไม่มีใครกลาง ข่มเหง เอาอาภรณ์ ซ่อนเพชร เพื่อไว้ เกลด คนแกล้ง เราจอมศรี เสด็จพ่อ มีพระราชธิดาเพียงเราเพียงผู้เดียว จึงได้ให้ข้าพเจ้าจอมศรี แต่งตัวเป็นผู้ชาย แล้วมาฝึกวิชาความรู้ อยู่ที่วัดแห่งนี้ พร้อมทั้งน้องชายอีก3 คนคือจอมศักดิ์ไกรสอนและก็ธินกร แม้แต่อาจารย์วัดนี้ที่เป็นคนสอนวิชายังไม่มีใครรู้ ว่าเราเนี่ยแท้ที่จริงแล้วเป็นผู้หญิงแต่แต่งตัวเป็นผู้ชายเพราะร่างกายกำยำล่ำสันของเราใครก็เลยจับไม่ได้ น้องชายเคยมาหาเราทุกวัน เราจะซ้อมเพลงดาบเพลงทวนกัน ยามที่บ้านเมืองเกิดศึกสงคราม พระบิดาทรงห่วงบ้านเมือง จะให้เราเนี่ย เป็นพี่คนแรก ช่วยปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองและเราก็ทำสำเร็จ ยิ่งไม่มีใครรู้ว่าเราเนี่ยเป็นผู้หญิง
ไม่มีใครรู้จริงๆกันเหรอ
อะไรพี่ดาว
แหมแล้วพึงเราพันตัวเองนึกว่าไม่มีใครเขาได้ยินนะ
ทำไม
โอ้โห วันนี้แต่งตัวผู้ชายสวย
เป็นไงล่ะ หล่อไหมล่ะ
หล่อแต่มันไม่หล่อมันจะหนักไปทางสวย ถ้าหล่อมันก็เป็นผู้ชายไง
อ่ะ
สวยสวยมันอะไรอ่ะ
สวยก็ผู้หญิงอะสิ
นี่สวยวันนี้สวยไม่หล่อหรอกสวย
พี่ดาว ปากพี่น่ะ อย่าเห็นว่าตัวเองเหงือกเยอะและดีแต่พูดนะ
ก็นี่เรื่อง ในเรื่องชื่อเน่าอ่ะ
อ่ะแล้วจะชื่ออะไร
โอ้ตัวตลกชื่อทุเรศที่หาย
อยากชื่ออะไรล่ะอ่ะ
น่าจะชื่อทองพันแท้อะไร โอ้ยโจ๊กชื่อเน่าเอาเน่าก็เน่าแต่ไม่มีอะไรเน่านอนไม่หลับ
เป็นอะไรนอนไม่หลับ
มันก็สับกระส่าย
เสียให้รอแล้วไงนอนไม่หลับ
อุ้ยพูดบ้าๆลิเกที่ไหนจะมาเล่นการพนันบ้า
รอพี่เล่นไม่เป็นใช่ไหม
โอ้เลิกแล้วอบายมุขตอนนี้หันมาเล่นอวัยวะ
พี่เน่า
วิ่งออกกำลังอวัยวะชอบคิดในสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ
ก็พี่พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
นี่ แม่วันนี้นั่งคุยกันหน่อยได้ไหม
ได้ เป็นอะไรเราเป็นเพื่อนกัน
เป็นผู้ชายต้องนั่งใกล้กันได้ไหม
ก็ได้
แค่มันรับน้ำหนักไหวเนาะ
<laughs>
ไม่รู้ลิเกหรือลูกงัว
พี่ว่าฉันหรือว่าตัวเอง
ว่าตัวเองจะไปว่าหัวหน้าพูดบ้าๆสวยผิดปกติ
เดี๋ยวไล่ออกจากคณะซะเลย อ้าวใช่สิ
นอนไม่หลับเมื่อกี้ยังพูดค้างไว้
เป็นอะไรนอนไม่หลับ
รักผู้หญิง
พี่เน่าดีแล้วถ้าพี่รักผู้หญิงพี่ควรจะมีเมียได้แล้ว
ก็นั่นน่ะสิ
คนเก่าพี่ทิ้งไปเถอะ
โอ้ยคนเก่าไม่ไหว
ทำไม
เขาบอกถ้าได้เมียแก่แล้วจะสบาย
เอาเมียพี่แก่เหรอ
โอ้
แล้วมันเป็นยังไงอะ
เอามา70 กว่า
เมียพี่นะ
หมอดูว่าได้แล้วจะรวย
แล้วมันไม่รวยเหรอ
พอได้มันมาแค่นมครกเลี้ยงตลอด
มันเป็นยังไง
มันแก่จัดนะสิ <laughs> ทิ้งก็ทิ้งไม่ได้
พูด แก่จัดฉันเห็นพี่กลัวเขาจะตาย
มันทิ้งไม่ได้โดยคนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เพราะมันเป็นเพื่อนแม่
โอ้โห
เลย
พี่นี่บังอาจมากเลยเนี่ย
ก็แม่สั่งไว้ก่อนตายบอกอย่าทิ้งเพื่อนแม่นะ <laughs> ก็เลยไม่กล้าทิ้งอย่าพูดเรื่องอื่นเลยนะนอนไม่หลับ
เอาไงดีนอนไม่หลับอ่ะเป็นอะไร
ก็รักเธอสิ รักจอมศรีเนี่ย
พี่เน่า
ทำไมอ่ะ
ฉันเป็นผู้ชายพี่กับผู้ชายจะมารักกันได้ยังไง
โอ้ยพูดได้เต็มปากเต็มคำพูดไม่ได้กระดากใจตัวเอง
จะไปกระดากทำไมอ่ะ
ผู้ชายแน่
ก็แน่สิ
แน่ใจ
แน่ใจ
ผู้ชายอะไรบวมทั้งตัว หน้าอกก็บวมตูดก็บวมผู้ชายที่ไหนบวมบวมอย่างเงี้ย
อะไรอะไรพูดอะไรอะไร
อะไรอะไรอะไร
ฉันเป็นคนเล่นพระ
เล่นพระ
ใช่
<laughs> เล่นพระนั่นเล่นไปเถอะอย่าให้พระมาเล่นกันแล้วกัน <laughs> พูด
เอ๊ะพี่เน่านี่ปากไม่ค่อยดีนะ
ไปพูดมาจะตกนรก <laughs> เนี่ย จอมศรี
ทำไม
พี่ไม่ใช่คนละลาบละลวงนะ แต่ห้องน้ำเนี่ยพี่เจาะรูดูหมดแล้ว แล้วก็ใต้ที่นอนจอมศรีอ่ะผู้ชายทำไมมีแต่ยกทรง อันแน่ยอมรับแล้วพอบอกเป็นผู้ชายกรีดไม่มีหรอก
พี่เน่า
เป็นผู้หญิงใช่ไหม